เจมมาจ๋า
ครับผม
อุ๊ยคุณเพิ่งกลับบ้านไปนี่ใช่ไหม
ใช่เพิ่งไปฮ่องกงมาครับ
อ๋อแล้วคุณก็บิดรองเท้าได้คุณเก่งมาก
ใช่ใช่มีคนบอกว่า
ใช่ครับ
โอ้
คือต้องขอบคุณพี่ยูโรครับ
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดอ๋อ
อ๋อไม่
คนละคู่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 
ต้องขอบคุณพี่ยูโรที่ แนะนำเรื่องของการติดรองเท้าครับ
หรอ
ให้เรารู้ว่าเอ้ยมันมีแบบ community นี้ด้วยที่ว่าเวลาปิดรองเท้ามาแล้วแบบทุกคนจะแบบเฮ้ยคุณได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเจ๋งดีครับ
อ่า
เจ๋งมากพี่ถึงช็อกเลยว่าแบบ
กดได้คือยากมากนะเอาจริงคือผมมากดมาหลายปีเพิ่ง
พี่เคยลองบิด
คู่
ฮะ
กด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 นิ้วล็อก
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราเป็นแบบนี้ครับเนี่ย
โอ้ย ผมก็กดกดกดแล้วก็นิ้วล็อก
อะไรครับเนี่ย
ชอบจริงๆ
ดีกันเอง
อ่ะ
พอไว้แป๊บนึง
พอก่อนตอนนี้
คิวที่81ถึง120จ้า มาเลยจ้า
เชิญเลยจ้า
เจมส์จ๋าเจมส์จ๋าเราจะมีแบบว่าผลงานอะไรปีหน้าให้ติดตามกันบ้าง
ครับ ปีหน้าก็
บอกไปเรื่องนี้คือน่าดูมากๆเรื่องแรกเลยเพราะมีพี่เล่นด้วย
ใช่ครับละคร พี่เล่นไหนเรื่องจัง
เรื่องนี้เรื่องเราเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคครับละครของผมปีหน้าก็จะมีเพราะรักครับ
ครับผม
เพราะรักก็จะมีผมแล้วก็เล่นคู่กับน้องพายนะครับ
ครับ
ติดตามชมได้ต้นปีครับผม
ครับต้นปีฮะเหมือน
ใช่ก็ วันไหนไม่รู้แต่ว่า
อ่า รอชมได้เลย
ต้นปีได้ดูแน่นอน
ครับผมแล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมฮะ
ตอนนี้ก็ปีหน้าจะเปิดกล้องเรื่องน่านฟ้าชลาลัยครับ
เล่นกับใครครับ
เล่นกับนิชาครับ
เฮ้ยกับพี่ชาย
ใช่ ก็มีผลงานเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ใช่มีผลงานเรื่อยๆ
แล้วเรามีพื้นที่สื่ออะไรอีกไหมเรามีทำอย่างอื่นไหม
ไม่มีเลยครับ
ตีกอล์ฟไปเจอได้ที่สนามกอล์ฟ
เจอผมได้สนามกอล์ฟครับอยากตีกอล์ฟเป็นก็ถามผมได้ผมอาจจะช่วยได้บ้างครับ
ค่ะ
เฮ้ยเขาสอนผมตีได้เลยใช่ใช่ใช่
เขาเป็นโปรเขาเป็นโปร
พอได้ครับแล้วก็ติดตามไลฟ์สไตล์ต่างๆทาง IG ได้แล้วก็ติดตามผลงานผมแล้วก็ทุกๆคนที่มาวันนี้ทางช่อง 3 ได้ครับ
สุดยอดครับนี่
โอเคติดตามแล้วติดตามได้ไหมเจมส์
ไม่ได้
พี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
อุ้ยทำไมเขา ทำไมเวลา
เปคุณ
นี่ เวลาอยู่ในกองอ่ะเขาจะซื้อแบบอะไรมาเลี้ยงตลอดใช่กาแฟอะไรเงี้ยให้
ใช่ขนมหวานที่ไป
ครับ
ตลอด
เคยไปกองเจมเหมือนกัน
กองไหนอ่ะ
เพราะรัก
คุณไปทำไมผมไม่เจอผมอ่ะ
ผมไปสัมภาษณ์
ไปสัมภาษณ์ไม่ได้กินขนมเลยพี่อากินคนเดียวหมดเลย
อ่า ไอ้คุณ
พี่อาร์ผู้จัดการพี่
ผู้
เออ
ก็ต้องรู้
จัดการ คุณอาคืองุ้มงิ้มใส่กระเป๋ากินคนเดียวไม่แบ่งงงมาก
เฮ้ยคุณอย่ามาเมาดิอย่าเมา
ก็ อะไรที่เป็นกิจกรรมในกองถ่ายที่ทำให้ทุกคน happy ผมก็อยากทำให้ได้ครับผม
เออ
จะได้ไม่ติดนี่
ใช่ ใช่ครับใช่
เดี๋ยวสีสันบันเทิงจะมาขอสัมภาษณ์เจมส์นะคะเดี๋ยวปล่อยเจมส์ไปนิดนึง
ได้เลยครับ ขอบคุณพี่บูมนะครับขอบคุณยูรักนะ
อ่ะ ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
มาเรามาเหลือคนสุดท้ายแล้ว น้องพรีม น้องพรีมฮะ
น้องพีมอันนี้
ค่ะ
สวัสดีครับน้องพรีมสวัสดีทาง
น้องพีม
สวัสดีค่ะ
แฟนๆทางไลฟ์แล้วก็อุ้ยครับแล้วก็ที่นี่หน่อยฮะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นไงบ้างเรามีไปเข้าดาวไหนไหม
ปีนี้คาดว่าน่าจะอยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
อยู่ กรุงเทพนะฮะ
ใช่ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ไปเที่ยวกันมาเยอะแล้วแบบทีมเองไปเที่ยวนู่นนั่นนี่มาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไปมาแล้วคือไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปีใหม่ก็อยู่กับบ้านอยู่ที่บ้านนะฮะ
ใช่ ใช่ ปีใหม่ก็อยู่บ้านจะได้แบบว่า
ใช่
อ่า
รถไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยว่างๆสบายๆค่ะ
อ่า อ่าชิวๆ
ชิวๆกันไปเป็นแนวแบบว่าอยู่กับ family
ใช
อ่าใช่แต่จริงๆนะตอน
่
ครอบครัว
ช่วงแบบปีใหม่กรุงเทพคือรถโล่งมากแบบอยากไปไหนก็ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่แล้ว
แล้ว ปีหน้ามีผลงานอะไรให้ติดตาม
มีอะไรให้ติดตามบ้าง
ปีหน้ามีละครสองเรื่อง
ค่ะ
มีเรื่องชายแพทย์สยาเล่นคู่กับไอซ์พานุวัฒน์ค่ะ
เห็นพี่ป๋อด้วย
พี่ป๋อ
แล้วก็มีพี่ป๋อด้วยแล้วก็มีพี่อาร์มสิริยาด้วย
ป่ะเห็นเขาเต้น TikTok กันนะเต้น ไม่แล้วเต้น TikTok กันทั้งวันเลย
อ๋อใช่ใช่เป็นคู่หูคู่ใจเล่น TikTok
คือ เรื่องเนี้ย TVC เขาทำแซ่บมาก
ใช
แซ่บ่แบบแซ่บเลยต้นปีคงได้ดูกันนี่คือรอดูเลยนะ
ผู้ชายก็คือแบบว่าแพทย์สยาของจริงค่ะ
พี่ป๋อก็คือเขาให้ถอดให้ปลดกระดุมบนใช่ไหมปลดกระดุมเสื้อพี่ป๋อปลดยันกระดุมกางเกงเลย
ใช่ คือพี่ป๋อเล่นเรื่องนี้มีปัญหาเรื่องเสียงมากเพราะว่าไมค์เขาต้องติดตรงนี้
ทำไมคะ
เพราะถ้าติดตรงนี้ไม่ได้ต้องปลดกระดุมหมดเลย
แล้วก็ต้องฟิตหุ่นด้วย
ใช่ใช่
ต้องรอดู
ต้องรอดูค่ะ
ใช่ อ่ะตอนนี้คือสีสันไม่ได้สัมภาษณ์เจมคนเดียวเขารอหนูด้วยลูก
อ้าวโอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวจะบอกว่าในไลฟ์ของเราตอนนี้นะคะก็
ครับ ถึงเวลา
ยังไง
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วล่ะสำหรับแฟนๆนะคะที่ติดตามวันนี้พอได้พูดคุยกันนะคะหอมปากหอมคอกันไปนะคะ
ครับผม
ก็อยากจะบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าขอบคุณจริงๆนะที่สนับสนุนนะช่อง 3 มาโดยตลอดนะแล้วก็ตลอดทั้งปี 2565 ผ่านอะไรกันมาแบบว่าเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
เนาะแล้วก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีกระต่ายที่ก้าวกระโดดนะทุกๆคนจะมีความสุขเพราะว่านักแสดงทั้ง 12 คนเนี่ยพร้อมที่จะส่งสาระบันเทิงต่างๆความสนุกสนานนะคะละครนะคะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายคอนเทนต์ต่างๆให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนด้วย
ครับ สุดยอดเลยครับต้องรอติดตามอ่ะครับคุณ
อะไรคะยาย
ครับผมต่อไปคิวที่241ถึง 250ครับ
ก้าวเหมือนมีอะไรจะพูดหรือเปล่าฮะ นี่ เอาจริงๆแทบไม่ได้พูดอะไรเลย สุดยอด
อ่ะไหนๆย่าก็ถือไมค์แล้วก่อนที่เราจะอำลาไลฟ์ไปให้ย่าอวยพรปีใหม่แฟนๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านหน่อยดีกว่าค่ะ
241 ครับ 241ถึง 250 ครับมาด้านหน้าเลยครับ มาจะดับด้านหน้าเลยครับ 241 ถึง250ครับเดี๋ยวรอผมครับรอผมครับ
อ่ะสามคนสามสาวอวยพร อวยพรปีใหม่หน่อย
241 ถึง 250 241ถึง 250
1 2 3 Happy New Year ทุกคนด้วยมาถึงคุณครูขอปีหน้าอยากให้แฟนๆพบอะไรบ้าง
241 ถึง 250 ครับ 241 ถึง 250 ครับ
ค่ะก็ขอให้ปีหน้านะคะเป็น
สำหรับคิวตกค้างนะครับเดี๋ยวผมจะขอเรียกที่หลังนะครับนะตอนนี้ขอเรียกตามชุดก่อนนะครับ 241ถึง 250ครับ
ปีของ ให้ปีหน้า สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และอะไรที่ของเรา
ขอบคุณยาย่าด้วยนะคะ
241ถึง 250ครับ
ขอบคุณคร
และขอบคุณทุกคันในไลฟ์ด้วยนะ
บ
241 ถึง
คะ
ทั้งสามท่านฝากเลยทั้งสามท่านเนี่ยมีกิจกรรมที่แบบว่ามีทั้งอีเวนต์มีกีฬาแล้วก็มี
250 ครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวเชิญตามที่เชียร์เลยครับที่เราไว้เลย
special
251 ถึง
นะครับทุกคน
ใช่
260 ครับยืนรอด้านหน้าเลย 251 ถึง
นะใครที่ยังไม่ได้สมัคร พรีเมียมเนี่ยให้รีบไป
ค่ะ
260
สมัครได้แล้วเพราะว่าคือโอ้โห มีทุกอย่างพิเศษหมดเลยนะฮะ
251 ถึง
ใช่
มีทั้งแบบได้ดูไลฟ์ดู
270
เพราะว่าพี่เจินเขาบอกว่าเขาก็อยากมาแบบมาเจอน้องๆด้วยนะยังไงก็ฝาก
261ถึง
ครับ
ติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทุกๆคนดูในไลฟ์ในวันนี้ด้วยนะเดี๋ยวให้อำลาไปพร้อม
270 271
อำลาหน่อยฮะบ๊ายบาย
กันนะคะกับ 12 คนบ๊ายบายที่กล้องหน่อยค่ะ
261ถึง 270
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยครับ
12 คนบ๊ายบายที่กล้องหน่อยค่ะ
บ๊ายบ
261 ถึง
ขอบคุณทุกคนนะ
าย
270 ครับ
คะที่ดูในไลฟ์กันด้วยนะ
ขอบคุณครับสำหรับคนที่อยู่ที่นี่นะฮะถ้าใครที่ยังไม่รีบกลับนะครับก็
271 ถึง 280ครับ
อยู่กันก่อนเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตอนท้ายเนี่ยจะมีการถ่ายรูปรวมกับนักแสดงนะฮะก็ถ้า
271ถึง 280 ครับ
ค่ะ
ใครไม่รีบไปไหนก็ถ่ายรูปด้วยกันครับ
271 ถึง 280 ครับ
ใช่แล้วนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
ตอนนี้
270 ถึง 280 ครับ
หน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเพื่อนๆบ๊ายบายหน่อยพี่เมย์
ขอคิวที่121ถึง160ครับลุกขึ้นมาได้เลยจ้า
271ถึง 280ครับเชิญครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยปิดจะปิดไลฟ์แล้ว
271ถึง280 เชิญครับ
ครับผม เดินมาเลยครับผม
เดี๋ยวเลข คิวที่1ถึง280ครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามารับปฏิทินนะผมคิวเพิ่งมาครับ1ถึง280มาด้านหน้าเลยนะครับคิวตกค้างนะครับ1ถึง280 1ถึง280นะครับผม1ถึง280นะครับ
เขาสัมภาษณ์กันอยู่เขาสัมภาษณ์กันอยู่ เฮ้ยตอนนี้คุณไม่ต้องกดดันแล้วคุณริวตอนนี้คุณโอเคละคุณทันละ ถามว่าอะไรครับคุณริว มา คุณริวจะชวนผมไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ให้มาฝึก
อ๋อ ไม่ตี มา
เมื่อวานนางก็มานะหมากอะหมาก เมื่อวานหนูมางานหนูมารอกลับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะที่ถ่ายรูปวันนี้นะครับอย่าลืมแฮชแท็กนะครับ ปีที่ช่อง 3 ปี 2566 นะครับลงกันเยอะๆนะจ๊ะแล้วถ้าใครไม่รีบกลับก็อยู่กันก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันนะครับผม
เราไว้ระยะมือแหละจะได้จับ ไม่ได้เราไม่ได้ยากด้วย ต้องเหยียบป้ายเนี้ยชิดเข้ามาอีก
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของนักแสดงทางช่องของช่อง 3 ของเราเนี่ยทุกคนเลยนะฮะได้ทางหน้าจอช่อง 3 กด 33 นะครับผมแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียนะครับทางกับ
ครับผม
IG นะครับ Twitter นะฮะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะฮะแล้วก็ของ
281 ครับ 281 ถึง 290
CH3 Thailand และ3 Plus นะครับผมไปติดตามกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าเราจะมีคอนเทนต์เรามีละครที่จะ
281ถึง 290ครับ
สนองเสนอให้กับแฟนๆของเราในตลอดทั้งปีนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นแฟนคลับที่น่ารักอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะขอบคุณมากจริงที่มาวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทั้ง12คนนะฮะที่เรามานั่ง
มาด้านหน้าเลยครับ 281 ถึง 290ครับ 281 ถึง 290 ครับ 281 281ถึง 290ครับ
เซ็นกันวันนี้นะฮะ สนุกมากสนุกมาก
281ถึง290ครับ281ถึง290ครับ281ถึง 290 ครับ
และอย่าลืมนะครับปฏิทินของเรามีทางดิจิตอลเป็นแบบ digital file ด้วยนะฮะดาวน์โหลดฟรีๆได้ในวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับผมที่
281ถึง290ครับเชิญครับ
ch3plus.com นะครับผมก็ไปติดตามกันได้ภาพในนั้นก็จะมีความละเอียดมากกว่าแล้วก็คุณสามารถนำมาเป็น wallpaper ในโทรศัพท์ของคุณได้ในหน้าจอคอมของคุณได้ใน iPad ของคุณได้นะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
281 ถึง 290 ครับ 281 ถึง 290 291ถึง300ครับ
เป็นไงฮะแฟนๆร้อนไหมครับ
291 291 ถึง300ครับ
ร้อนเพราะผมก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าเราสู้ด้วยกันนะฮะ
291ถึง300ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
291ถึง 300 ครับ
เหนื่อยไหมเจมส์ เหนื่อยปะ
คิวที่ 291ถึง 300ครับ
เฮ้ยเจมส์ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
291ถึง300ครับ
ตอนนี้ทางนักแสดงของเราก็กำลังเร่งในการเซ็นให้อยู่นะฮะ
291 ถึง 300 ครับ291ถึง300ครับ อีกครั้งนะครับ291ถึง300ครับเชิญด้านในครับ301ถึง310ครับ
ขอถามแฟนๆหน่อยฮะวันนี้ใครมาตั้งแต่6 โมงเช้าบ้างครับยกมือหน่อย6 โมงเช้า
301 301ถึง 310 ครับ
6 โมงเช้า โหแต่ว่ายังเป็นคิวทำไมเป็นคิวนี้ล่ะ 6 โมงเช้าอ่ะ
คิวที่ 301ถึง310ครับ
ทำไมไม่เป็นคิวหนึ่งล่ะ6 โมงเช้าอ่ะอ๋อเดินเล่นมาเดินเล่นหาอะไรกินอ๋อ
คิวที่ 301ถึง310ครับ
ไหนใครมา7 โมงเช้าครับ7 โมงเช้า7 โมง
คิวที่ 301ถึง 310 มาด้านหน้าเลย 301ถึง 310ครับ
เราก็เดินเล่นสิใช่ไหมเนี่ย 7 โมงเช้าเนี่ยไม่ได้เข้ามาเลยใช่ป่ะ เอาอยู่ด้วยกันไปด้วยกันอ๋อ8 โมง8 โมง
301 ถึง310ครับ
8 โมงนี่8 โมง8 โมงคิวที่เท่าไหร่เนี่ยเกือบ200แสดงว่าโอ้โหคนมา
301ถึง 310 301ถึง 310ครับ
มันเยอะมากนะเมื่อเช้าเนี่ยใช่ไหม เห็นบอกว่าหมดตั้งแต่เกือบเที่ยงใช่ไหมปฏิทินสุดยอดมากสุดยอดมาก
311ครับถึง 320
แล้วไหนใครจะมาพรุ่งนี้ยกมือหน่อยฮะ
311 ถึง320 ครับ
ใครมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้โหยก็มีหลายคนอยู่นะเนี่ยแสดงว่าเราเป็นแฟนคลับหลายคนนะเนี่ย
311ถึง 320 ครับ
นะ เอาไปแจกใครอ่ะ
311ถึง320ครับ311ถึง320ครับ
ตอนนี้นะฮะ อากาศตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะเพราะว่า
311 ถึง 320ครับ
เขามีโบกไม้โบกมืออยากจะถ่ายรูปใครก็ไม่รู้ครับตรงนู้นนะฮะ
เชิญครับด้านในเลย
ขอเสียงแฟนคลับแบร์รี่กับญาญ่าหน่อยครับ แต่ว่ายังไม่หลับยังไม่หลับ
321ถึง 330 ครับ321ถึง 330 ครับ
ดี ขอเสียง แฟนคลับ Mark Kim หน่อยครับ
321ถึง330 321ถึง330ครับ321ถึง330เชิญครับเชิญ
โอเคครับพอแล้วครับพอแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมกลัวจะเล่นเสียงจะแหบนะฮะเพราะผมก็เป็นมานะฮะผมไม่อยากเขาเป็นห่วงไม่อยากให้กรี๊ดเยอะฮะ
321ถึง 330 ครับ 331 ถึง 340
วันนั้นใครไปดูงานบาสของช่อง 3มาบ้างครับมีไหมในนี้
331ถึง 340
มีนู่นไปอยู่ข้างหลังนู่นใช่ไหมผมบอกเลยว่าวันนั้นน่ะผมเสียงแหบเลย
331ครับถึง 340 ครับ
แหบมาก มันสนุกมากต้องขอบคุณทางสามพระนะที่จัดกิจกรรมแบบว่าดีๆให้นะฮะ
331ถึง 340 ครับ
ก็ปีหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับผมตอนนี้นะฮะขอคิวที่
331ถึง 340ครับ
161ถึง 200นะเดินขึ้นมาได้เลยครับขอเดินแบบเป็นระเบียบนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครรับเสร็จแล้วก็ถ้ายังไม่รีบกลับก็อยู่ด้วยกันต่อก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปรวมกันนะครับ
เชิญครับ
แล้วก็อย่าลืม
341 ถึง 350 ครับ
แฮชแท็กของเรานะฮะช่อง 3 ไปที่ช่อง 3 ปี 2566 นะครับผมลงกันด้วยนะจ๊ะ
341 ถึง 350ครับ 341ถึง 350 341ถึง350ยืนต่อคิวนะครับ341ถึง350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 รอสักครู่นะครับ
เราเป็นไงบ้างความรู้สึกมาเซ็นไปที่วันนี้ฮะ
เริ่มเร็วขึ้นนะครับ ตอนแรกก็กดดันนิดหนึ่ง เพราะว่าเซ็นไม่ทัน
ตอนแรกคือมือสั่นเซ็นไม่ทันกดดันเนี่ยหรอ
ใช่
เข้าใจครั้งแรกนี้แหละเพราะพี่ก็ยังไม่เคยเลยไม่รู้ เออดราม่าดึงดราม่าดึงดราม่าเอาเป็นว่า ก็วันนี้เราก็ปีนี้เรามี
341 ถึง 350 ครับเชิญครับ 341ถึง 350
เหมือนเป็นคนแรกๆแบบว่ามาเซ็นแรกๆหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่า ผมขอประชาสัมพันธ์สำหรับนักแสดงที่มาในวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับผม ว่าไงจ๊ะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 9 ธันวาคมนะฮะก็เปิดเดิมครับเปิดรับไปทีตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับผมแล้วก็เจอกับนักแสดงของเราเนี่ยในบ่ายโมงเหมือนเดิมนะฮะสำหรับนักแสดงวันพรุ่งนี้ที่จะมากันนะครับผมมีแพทริเซียนะฮะเดียนาปีโป้พี่เต้ยพงศกรนะฮะเด่นคุณงามเมฆ มาสุนะฮะน้องแยมน้องจีน่ายีนานะฮะพี่มากกี้ราศี แล้วน้องนิชานะครับคุณไอซ์พานุวัฒน์นะฮะแล้วก็คนสุดท้ายครับคุณกัฟธนาวุฒินะฮะสำหรับพิธีกรนะฮะก็เป็นผมเหมือนเดิมคนหนึ่งนะฮะกับพี่เจมส์อีกคนหนึ่งนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะขอเสียงคนที่จะมาวันพรุ่งนี้หน่อยได้ไหมขอเสียงหน่อยไหมวันพรุ่งนี้ ไม่มีเลยเหรอ ทำไมปล่อยพิธีกรเหงาเงียบขนาดนี้ช่วยหน่อยดิกรี๊ดหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ออกไปกับพิธีกรหน่อยนิดนึงให้ความร่วมมือนิดนึงนะ เดี๋ยวเหงาอ่ะเดี๋ยวเขินเดี๋ยวคุยอยู่คนเดียวไม่มีใครตอบโต้เลยด้วยเลย
351ถึง360ครับ351ถึง360ครับ351ถึง360ครับคิวต่อแถวเลยครับ351ถึง360ครับ
ครับผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ขึ้นมารับปฏิทินที่มีลายเซ็นนะฮะที่มีสติ๊กเกอร์นะฮะรบกวนนะฮะก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยผมขอให้แกะออกจากพวกเคสโทรศัพท์หรือว่าเสื้อผ้าก่อนนะครับเพราะว่าจะมีการเสียเวลาได้นิดนึงนะฮะถือมาให้หน่อยแปะนิ้วไว้ให้หน่อยก็ได้อะไรเงี้ยครับขอบคุณมากครับ
351 ถึง 360 ครับ 351ถึง 360 ครับเชิญครับ361ครับ361ถึง370
ก็เขา
361ถึง 370
เซ็ นบ่อยพายเราเดี๋ยวเราปีหน้าปีต่อไปเราก็เซ็นเร็วขึ้น
361 361 ถึง370ครับ
คุณเจมไหมครับวันนี้
361 361ถึง 370 ครับ
คุณ ชุดของคุณวันนี้ก็ดูไม่ค่อยคอมเพทิเบิลเท่าไหร่นะฮะอากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
361 ครับถึง 370 ครับ
ก็ ชุดก็
ข้างในก็คือเย็นแล้วตอนนี้เพราะว่าแฉะไปหมดแล้ว
361ถึง 370ครับมาเลยครับมาเลยเดินมาเลยครับ
ร้อนนิดนึงครับ แต่ว่า
เพื่อ
361ถึง 370เดินมาเลยเดินมา
เพื่อ
แฟนๆ
เลย
แล้วก็
เราทำได้อยู่แล้ว
โต๊ะสไตลิสต์เราบอกว่าชุดเนี้ย